สวัสดีครับ ผมเมธสิทธิ์ปัชชามาศจากสถานีข่าวท่าข้าม
คนมาแนะนำมาให้ความรู้
วันนี้จะมารายงานข่าวครูย้ายสามท่าน
วิทยากรก็ไม่รู้เรื่องไปด้วย
1 ครูหนึ่ง 2ครูพร3ครูอเนก
ค่ะ น้อยครั้งมากเลยนะคะที่คุณครูจะได้ขึ้นมา คุยกับพวกเรา ค่ะวันนี้ ก็จริงๆแล้วต้องไปแล้วแต่ว่าก็อยากจะมาพบเด็กๆก่อนนะคะ ไหนใคร เคยเรียนกับคุณครูบ้างยกมือขึ้น เยอะเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ อยากที่จะ บอกนะคะคือเด็กๆที่เคยเรียนกับคุณครูเนี่ย อาจจะ หรือ คงจะจำได้นะคะสิ่งที่คุณครูเน้นย้ำ พวกเรานะคะฟังนะคะเพราะว่าพวกเราจะไม่ ได้เห็นครูแล้วนะคะ ที่คุณครูเน้นย้ำกับพวกเราเสมอ ว่า ทำใจมาแล้วค่ะ ทำใจมาแล้ว ครูอยากจะเน้นย้ำว่า ทุกๆคำสอนที่คุณครูสอนไป ให้เด็กๆจำ ครูสอนว่า ให้เด็กๆมีความ กตัญญูรู้คุณ ของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ไม่ลบหลู่ดูถูกคน และชีวิตจะมีความเจริญก้าวหน้า รักชาติ ทนุบำรุงศาสนา เทิดทูนสถาบัน คุณครูจะย้ำเสมอ ถ้าใครจำได้ วันนี้จะเป็นวันสุดท้าย ที่ครูจะได้ทำหน้าที่ครู แต่ครูก็สัญญาว่า ครูจะปฏิบัติหน้าที่ใหม่ ให้ดีที่สุด ครูยังอยู่ใน แวดวงของครูอยู่แต่ ครูคงไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่สอนแล้ว ครูหวังว่า รุ่นพี่ ไหนใครเป็นเพื่อนเฟซบุ๊กของครูบ้างคะยกมือหน่อย ใครเป็นเพื่อนเฟซบ้างในเฟซยกมือแล้ว ใครเป็นเพื่อนเฟซ ค่ะ คุณครูเป็นยังไงแล้วอยู่ที่ไหนสบายดีไหม ครูทำอะไรอยู่นะคะคุณครูลืมบอกไปนิดนึงว่า คุณครูอยากไปอยู่ จังหวัดอ่างทอง ไปอยู่บ้านนะคะ ไปดูแลคุณแม่และก็ลูกสาว คุณครูมีลูกสาวตัวเล็กๆที่ต้องดูแลนะคะ ได้
ขวัญใจ ดาราคุณครูที่นักเรียนรักทุกคนเลยนะครับ
นะครับก็ สวัสดีเพื่อนครูทุกท่านนะครับแล้วก็ นักเรียนของครูทุกคนนะครับ ครูได้มาทำงานที่นี่นะครับก็ เป็นระยะเวลาประมาณ1 ปี กับอีก3 เดือนนะครับ ขึ้นมาตอนแรกก็จะไม่ตื่นเต้นนะครับตอนนี้ก็รู้สึกใจ รู้นะครับ ก็ เข้ามา เพราะว่าสถานที่ที่นี่นะครับก็ เปรียบ เสมือนกับ เป็นบ้านหลังที่สองครู นักเรียนหลายคนจะเห็นได้ว่า ครูจะมาแต่เช้า นะครับแล้วก็กลับเย็น ครูเข้ามาแล้วครูมีความสุข นะครับที่ ได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับนักเรียน นะครับ ก็ขอฝาก คณะกรรมการสภานักเรียน พนักการธนาคารขยะ ครับให้ นักเรียน ตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ ช่วยพัฒนา โรงเรียนวัดท่าข้าม ให้เจริญ นะครับให้เป็นที่รู้จักของ ชุมชนของเรา
ครับ1 ปี 3 เดือนนะครับก็ผูกพันกับเรามา